กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเอาอาป่าลุงสุหมองสุบอนสุขุสุคน ภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซองสะนีป่าเด้อ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย <coughs> เมื่อนี้สนี่สิมาเห็ด มาเห็ดตะนางขันมาขันไก่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามาไก่นั่นเขาไปหาลูกหาหลานมีไปขี่อยู่ทางในผู้โอ้ย บ่ไหวบ่ไหวพี่น้องเอ้ย โอ้ลานกัน ลานทรายลานสาว เขาเศษขันประมาณว่างนี้แหละพี่น้อง แบบว่าให้ให้มันเข้าไปบ่ได้เนาะ ยังบ่มีตากล้องพี่น้อง ฉันสิวางนี้
อุ้มหลานหัวโหลนี่เลยพี่น้องเอ้ย เหลือออกเบิดคืนเมื่อคืนนี่นะ
ตื่นมายามเช้าก็อุ้มลานทรายโลดแต่เช้าแต่เสียวพี่น้องโอ้
เฮาสิเอาผนังหลุดลองเบิ่งนะ
ขาสั่นแล้วเพิ่นบ่อยากนั่งยาก ขาอีกอย่างก็ยังน้อยกับขาก็ยังบ่ถึง
แม่นให้กหาเดือนปลาย
เวลานั่งเพิ่นก็สิเจ็บ เพิ่นก็เลยบ่อยากนั่ง
ไปะเฮาสิมาขุดอันนี้บัดนี้ <coughs> นี่ป่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นขุด เพิ่นเสียตะนางคัง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องน่ะ
คังเด็กน้อยบ่หรือคังไก่
น่ะก็เฮ้ยไล่ไก่นะลูก ไก่เข้าไปอีกแล้ว อัน <coughs> สิค้างเด็กหน่อยไว้ ไล่ออกลูกไล่ออกเออโอ้ยลูกหลาข่อย ใส่ได้ยอดได้ยอดแล้วพี่น้องเอ้ย ลานกัน สิมาให้ป้าลงนะได้ ไล่ไก่กันแล่จะตาสวด
เอ้ยเพิ่นทางลากบัด ไอคิวก็แบบแบบแบบน้ำแม่ไอคิวกัน เริ่มแล้วนี่นะ เฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำนี่ทราบเพิ่นว่าว่า
เดี๋ยวจับมาแม่อีก
แม่น
เอาเด้อ เอาไป ไก่ไก่ทำไมเลยลูก เอาดูดูไก่
ได้บ่
มันต้องมีเล็กของมาหวัง
ลวดก็ได้ติเนาะ
ไปหาลูกมันนะลูก โอ้ไก่ตัวนี้เตอเตอเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อืมเธอเธอ เธอ
ลุงเพิ่นคุดอีกแล้วปะลุงเอ้ย <laughs> เฮาเอาลวดมาให้เพิ่นแล้วเพิ่นยังว่าเพิ่นมันบ่มีฮู้เนาะ สบายดีปะลุงเนี่ยลูก สวัสดีปะลุงแหน่ไหม อ่าน้องอาเนยให้ปะลุงเบิ่งแหน่สิทธิ์นะ
อ่าดอกนี้ใส่ปลาทู
ให้ปะลุงเบิ่งสิทธิ์แหน่ไหมลูก
มามายืนน้ำป้าพี่ลูก พี่พี่มายืนน้ำป้าพี่
ปูไปเย็นนะบ่
ป้า แต่ไฟเย็บสินหน่อยให้นี่นะบ่
อืม งามอีหลีสิทธิ์งามอีหลี ปูเป้นะผมว่าไปจับไม้ให้ปะลุงแหน่ปู นี่ไม้นี่นี่ป้าโทรศัพท์มา
จับไม้มาน่ะลูก
แหมน้องอาเนยซอยพี่น้องเอ้ย <laughs> ให้น้องอาเนยซอยป้า
มาพี่ลูกโอ้ยคนเก่งแน่ เบิ่งเบิ่งอย่าเพิ่มแดกลงแดกลงอย่างเดียวนี่
<laughs>
มาหอดก็แดกลงแดกลงลูก
เป็นคนซอยบ่หรือเป็นคนแสงว่า ยิ้มให้ปะลุงพังในร้องเพลงอะไรรุ่นร้อย ยังกับตัวหมูอะอะอะนะตัวหมูอ้วนนะ
มาเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
อาเนยได้สินงามแท้ให้เออบุ้มบ่สินนะเฮ้อ ไผยิบให้นะลูก บ่เนย อืม
เอาไม่เอาไม่
นี่บาท ใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะ ผู้ไปแบกถือแยงนะปลาลุงผู้ไปจับแยงให้ปลาลุงผู้อามานั่นนะ โอ้ยลานกันนะ จับแยงให้ปลาลุงนั่น จับจับจับคนละส่วน อืม จับให้ปลาลุงโอ้ยแต่ยอดนะนี่มึงเนี่ยผู้
เงาะได้หลานก็ได้ หอยแพงได้ได้ แต่ยอดบ่ทุกคนเอาโลกได้ เอาลวดบ่ทันนี่ลอย
แม่น
แต่เอามาไปลูกท่านปล่อยร้อยนะลวด
หอดแอร์ปลาลุงพังเลยเอ้ยเธอได้สินงาม ได้สินงามบ่
เอาลวดมาเพื่อนนี่ร้อยน่ะ
อืม จับแยงใส่ปลาลุงนะลูกอันเนยเอ้ย น้องอันเนย น้องอันน่ะน้องอันน่ะน้องยืนเบิ่งเอื้อยอยู่น้องยืนเบิ่งเอื้อยจับแยงนะ อืม
เอาเสียดแน่ๆหนาๆหรอก
เห็นสูงๆบ่เรื่องอะไร
เอาเสียดตึงๆมันถึงมากัน
หัวพักเป็นไงจื้อมึงไงพ่อ
ขอลา กันเด้องามนอน
คนดี ลาก็ได้คนดี <laughs> อี
อ่ะคนดีบอกอ่า
ลองเพลงกันนะเป็นตาหัวเลยคนนั้น
แต่ว่าเพลงร้องไปจังหนึ่งคนร้องไปจังหนึ่ง
<laughs> ถ้าเบิ่งนะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกันมาเลยสิกันหยังพี่น้องเอ้ยเฮาสิซ้อมเบิ่งเพิ่นเฮ็ด เฮาสิท้าเบิ่งเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น
ก็สิได้แต่กันกันไก่นะพี่น้องไก่เขาหมักเขาไปขี่ใส่ทั้งไก่ทั้งเป็ดถ้าเราบ่หมักเขาขี่เดียด เขาก็เลยสิเฮ็ด หวัดมันคืองอจังเลย ทั้งไก่ทั้งเป็ดเข้าไปพี่น้องเอ้ย ขี่ใส่ละกา ลูกหลานขี้เหยียบเปื้อเปื้อ แม่ เอาก็เลยสิเฮ็ดไว้ซะเลย กันกันไก่ไว้
ฮะ
แล้ว เอาบักงามอยู่ทางหลังสิ โอ้บักงาม
อยู่ทางหลังป่า
งามให้กำลังใจป้าบ่ เออลูกเขานี่โอ้ โอ้บักงามคือเก่งแท้
คิวเอ้ย เอ๊ะ เอ้ยเอ้ย ป้ามันก็เฮ็ด หัวเฮ็ดหัวการไก่ ส่วนทางหลังก็งัวพ่อใหญ่จ่อยติ๊กตักติ๊กตัก <laughs> มากินหญ้าอ่อน
ง่วงกินยาอ่อน
แม่ใหญ่ไอคิวสิมามื้อใดเนาะแม่ใหญ่ไอคิวนี่เนาะสิบ่ตื่นร้านทรายบ่นี่
สิมาเหมือนแล้ว
ร้านทรายปะทั่วโหลนบัดนี้ ปลาแก้มบุ้มกับปลาสนีตัดให้เมื่อวาน สุฮาได้สิอย่างได้นะบัดนี้ ปิดปิดสูงเลยบ่นะ
บ่ให้ย่าง จะนี่บ่ให้ย่างเลยพี่น้อง
ยุงจักมาแต่แสมีตัวใหญ่ๆเนาะ
แม่น ย่ามนี้มันสิมียุงเด้อย่าม
แม่น
ระวังยุงลายกัดลูก
คิวคือดำแต่ว่าคิวนี่วะ
ขาบ่ถึงดินเว้ย
เฮ้
ขาบ่ถึงดิน เว้ย
หาไปบ่ถึงดินเนาะ
มาเล่น
ยังน้อย ทำยังบ่ใหญ่ ทำใหญ่บ่ทำก็สิแลตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้ยแหละ
เพิ่นลิ้นนั่นอะไรเพิ่นจับมันลิ้น
ยัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีหยังน่ะนะเฮ้ยเฮ็ดหยังน่ะนะเฮ้ย เฮ็ดหยังเฮ้ยเฮ้ย บ่ลูก เฮ็ดหยังน้อคิวเฮ็ดหยังน้อสบายดีปะลุงแน่
ปิดตายเลยเขาพุ่นเลยบ่
สบายดีปะลุงแน่เด้อ
นะเอาน็อตมาเสียบตัวนี้
คิวเอ้ย สบายดีปะลุงแน่คิวเอ้ยแม่เหรอ เป็นยังงั้นหาก็ได้หาเดือนปลายพอแหละหกเจ็ดเดือนพอแหละปะลุงเอ้ย จังสิยืนห่างเนาะ ตอนนี้ฮะก็ลงเตะแก้ม กับแคน กับหัวใหญ่พ่อ <laughs> เฮ้อ
นี่พี่น้องเห็นแล้วไปทีเรียบร้อยแล้วนี่ กันเป็ดกันไก่กันหมูพี่น้องกันกันมา น้องกันเนยอยากได้ติลูก คลิปนี้ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่านี่เด้อพี่น้องพบพอกับคลิปต่อไปพี่น้องเลย กล่าวคำว่าสบายดี สบายดีนะลูก